ไปพึงพากันตั้งใจ ตั้งสติสำรวมใจ อย่าไปทำงานอย่างอื่น นั่งนิ่งๆ สำรวมใจไว้ภายใน นี่เรามารวมกัน ในศาลาการประเรียนนี้ ก็เพื่อที่จะมาฝึกตน ฝึกกาย ฝึกจิต ให้สงบให้ระงับ ร่างกายอันนี้ มันก็เป็นไปตาม ธรรมชาติของมัน แต่จิต ของคนเรานี่มันไม่รู้เท่ามัน จึงเป็นทุกข์เดือดร้อน ที่จิตไม่รู้เท่า ก็เพราะจิตไม่ตั้งมั่น มีแต่ ปล่อยให้ตัณหามันจูงไป คิดส่งไปภายนอกนู่น อยากได้อะไรต่ออะไรสารพัดในโลกอันนี้ เลยไม่ได้น้อมจิตเข้ามา เพ่งพิจารณาดูร่างกายอันนี้ ให้เห็นตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นจึง เป็นทุกข์กับร่างกายอันนี้ เมื่อร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรวนไป จิตนี้ก็เดือดร้อนเพราะไม่รู้เท่า เหตุที่ไม่รู้เท่าก็เพราะไม่ได้พิจารณาบ่อยๆ ขาดการพิจารณา คนส่วนหลายก็ว่าการภาวนา เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ได้เป็นหน้าที่ของชาวบ้านผู้ครองเรือน พอ คิดได้อย่างนี้แล้วก็เมินเฉย ไม่สนใจทางภาวนา ศาสนานี้ พระพุทธเจ้าทรง สอนให้ พุทธบริษัททวนกระแสจิตเข้ามา ดู ตัวของตัวเอง เนื่องจากว่ามันหลงมันไหลไปพอแรง ดังที่ใน บทพระธรรมคุณนะ ว่าโอปนยิโก ควรน้อมพระธรรมนั้นเข้ามาในตน นี่ หมายความว่า น้อม